บังบอลวันนี้ขอเสนอ แฟนบอลร่วมปกป้องแฮร์รี่แม็กไกวร์ตกเป็นข่าวของการบูลลี่ครั้งสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังเจ้าตัวถูกแฟนบอลส่งเสียงโห่อย่างหนักในเกมปรีซีซั่นนัดล่าสุดที่ออสเตรเลียเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง แม็กไกวร์นำลูกทีมลงสนามเจอกับคริสตัลพาเลซที่สนามเมเบิลคริกเก็ตกราวด์ก่อนเอาชนะไปได้ สามประตูต่อหนึ่งทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเกมคือแฟนบอลที่สวมเสื้อปีศาจแดงหลายคนที่ซื้อตั๋วมาดูในสนามต่างส่งเสียงโห่ใส่แม็กไกวร์ทุกครั้งที่เจ้าตัวสัมผัสบอลสิ่งที่เกิดขึ้นนับเป็นปัญหาที่ดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีเจอมาตลอดซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เคยถูกแฟนบอลอังกฤษโห่ใส่มาแล้วในเกมอุ่นเครื่องกับไอวอรี่โคสต์เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยเหตุผลที่ว่าเจ้าตัวโชว์ฟอร์มในสนามไม่ดีในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามไม่ใช่แฟนบอลแมนยูทุกคนเห็นด้วยกับการบูลลี่กัปตันทีมของพวกเขาเพราะยังมีแฟนบอลอีกหลายรายที่ออกมาปกป้องแม็กไกวร์ผ่านทางโซเชียลมีเดียทำนองว่าถ้าเป็นแฟนบอลตัวจริงควรให้กำลังใจมากกว่าส่งเสียงโห่ความเห็นของแฟนปีศาจแดงทางโซเชียลมีเดียที่ปกป้องแม็กไกวร์ระบุว่ามันเป็นเรื่องประหลาดเหลือเกินไม่สมเหตุสมผลเลยเขาทำอะไรถึงควรได้รับสิ่งนี้แม็กไกวร์ถูกโห่ทุกครั้งที่จับบอลมันเป็นเรื่องน่าเกลียดมากน่าอายที่สุดนี่มันอะไรกันหรือน่าละอายเหลือเกินสำหรับพฤติกรรมของแฟนบอลกลุ่มนี้ทั้งนี้เอริค เทน ฮากกุนซือของแมนยูยืนกรานว่าแม้แม็กไกวร์จะถูกวิจารณ์หนักเรื่องฟอร์มการเล่นจนไม่เหมาะที่จะเป็นกัปตันทีมแต่เขาก็ยังเชื่อมั่นและพร้อมสนับสนุนเจ้าตัวต่อไปผมจะสนับสนุนอย่างเต็มที่ซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องยืนหยัดด้วยตัวเองผมเชื่อว่าเขาทำได้แน่เพราะที่ผ่านมาเขาก็ทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าผ่านมันมาได้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากนี้จะมีโปรแกรมเตะอุ่นเครื่องกับแอสตันวิลล่าในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่สนามออฟตัสสเตเดียมประเทศออสเตรเลียเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ข่าวในวันนี้หากดูและชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องบังบอลด้วยนะครับและต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ แอท ยู ตองหนึ่งสำหรับคลิปนี้บังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ